อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น LS หนึ่งสองห้า T นะครับเป็นตัวเก่านะฮะนี่ไฟแท้เลยนะครับนะครับคันนี้นะครับสมัยหนึ่งน่าจะสวยมากนะครับเพราะว่า น็อตนี่มันมันเป็นเป็นน็อตแบบว่าน็อตหัวอะไรก็ไม่รู้นะหัวเดิมครับหนูนะไปชุบเงามานะครับ นะครับเสื้อแดดนะครับหม้อน้ำมิเนียมนะครับลงล้อยังใหม่อยู่นะครับนะครับน่าจะเพิ่งก็ค่อยๆก็ยังไม่น่าน่าจะขึ้นมานานแล้วนะ นะครับ นี่นะฮะชุดตรงชุดสีพอได้ไม่สวยมากพอได้นะครับพอได้ธงท่อนะครับ แหมได้ได้พ่นพ่นอันนี้หน่อยนะครับน่าแจ่มเลยโครงโครงไม่ผุแต่ไม่สวยนะครับไม่สวยแล้วนะเหมือนยิงทรายมา เหมือนจะยิงทรายมาหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าอาร์มเดิมนะครับนี่ธงท่อผ่านะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะครับดงดิสหลังปกติเลยนะครับรู้สึกคันนี้ภาษีไม่ขาดปีหกสี่นะฮะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะป้ายกรุงเทพนะครับ เปิดท้ายเบาะมานะครับถังวัตถุหม้อน้ำสำรองครบเลยนะครับนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกมีอะไรอีกนะครับนี่หน้ามงหน้าไม้ครบนะฮะมีประกงประกับ อ่าประกับมาด้วยนะครับนี่ โฮงแฮนด์บนนะฮะนี่ <laughs> กึ่งมาเรียบร้อยเลยนะครับนะครับพักเท้าหลังยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะฮะนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ นี่ เกยงเกยงครบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว ให้กับหลานชายนะฮะให้รีวิวน็อต จ้าเร็วไปแล้วไปไปกับพี่น็อตเร็วพี่น็อตเร็ว <laughs> นี่ไฟลงไฟหน้าติดเลยนะฮะติดหมดนะครับ นะครับ มีมีไฟหน้าแล้วแต่ยังไม่มีไฟเลี้ยวหลังฮะเดี๋ยวผมจะดูอันเก่าๆใส่ให้นะฮะ นี่ไฟ ไฟท้ายก็ติดนะครับนี่ในระบบติดไว้ก่อนนะฮะ เย็นๆแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรครับนี่ นะครับรีวิวรถนะครับ นอนรถหลังนะ จ้า <laughs> ดูความดูความกลัวของมัน อ่ะ ก็รถก็เท่าที่ดูนะฮะ การขับขี่ใช้ได้นะครับ ปกติดีนะฮะ นะครับ ปกติดีนะครับ ทรงเสียงใช้ได้เลย ลงท่อผ่ามาอย่างที่บอกนะฮะ ร้อนเร็วฝนตกแล้ว ดับทำไมอะ ดับทำไมอะ ตามไป จงจานยังเดิมอยู่นะครับ นี่นี่สตาร์ททีเดียวก็ติดนะฮะ นี่นะฮะสตาร์ททีเดียวก็ติดแล้วนะครับ จะได้เลยนะครับ
พ่อหนูขอขอไปแวะพี่น้ำหน่อย
อ่ะ ขอตามพี่นัทดิ อ่ะสำหรับวันนี้ครับ นี่นะครับ แจ่มเลย ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ ยังอยู่ครบนะฮะข้างข้างหน้านะครับ ยังหลังยังไม่มีเดี๋ยวผมจะหาดูให้นะครับนะครับ ตรงเสียงเครื่องยังโอเคอยู่เลยนะครับและท่อนี่ถ้าเอาไปเอาไปทำการพ่นหน่อยนะ ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นะครับ
พ่อพี่นั้นไม่มีตังค์
ครับครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับนะครับเบิร์ดคงรีวิวไว้เท่านี้นะฮะวันนี้สวัสดีครับ